สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมเมื่อนี้เฮาสิมารีวิวอ่าออกซิเจนอ่าเลี้ยงไข่ผำครับผมแล้วก็วางอ่าระบบของอ่า อ่าวางระบบน้ำและก็รูปแบบของ ออกซิเจน และรูปแบบของเตรียมบ่อครับผมอ่าใส่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยอย่างเนี้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่เลยครับผมปุ๋ยนี่ก็มีแล้วครับผมนี่เลยอ่าปุ๋ยปุ๋ยคอกครับผมนี่เราไม่ทำการหมักครับผมเราจะหมักอยู่ในตัวเลยครับผมเราจะแช่ไว้จังทีเลยเนาะมาแบบนี้เลยครับผมนี่เลย แบบนี้เลยครับผมนี่เลยเนาะครับผมนี่มีอ่าสองกระสอบครับผมนี่อ่าคือของออกซิเจนสองหัวครับผมนี่ต่อเรียบร้อยสายเรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้กำลังเปิดน้ำทำการเปิดน้ำใส่ครับผมนี่กำลังทำการเปิดน้ำใส่ครับผมนี่เลยเอาแล้วเปิดน้ำออกมาแล้วครับนี่เปิดน้ำออกมาแล้วนี่ครับผมนี่เลยนี่คือวาล์วครับผมวาล์วออกมาออกซิเจนเนาะมานั่นคือท่อออกไปพุ่นครับผมท่อออกไปพุ่นเนาะตรงนั้นคืออ่าวาล์วครับผมอ่าอ่าบอบอนี่บอท่านเห็นหนังครับผมบอได้เตรียมเนาะอ่าเตรียมบอนี่ก่อนครับผมเนาะ บ่อเตรียมเขากำลังที่เตรียมอยู่นี่คือบ่อหกคูณสิบครับผมหกคูณสิบเราจะเปิด น้ำใส่ครับผมเขาจะเปิดน้ำใส่สี่สิบเซนติเมตรครับผมสี่สิบเซนติเมตรเนาะอ่าถ้าคำนวณแล้วมันก็สิหลายลูกบาศก์เมตรอยู่เนาะครับผมเนาะประมาณนี้แหละครับผม ก็ประมาณสี่อ่าสี่ตันแปดครับผมสี่ตันแปดเนาะอ่าสี่ตันแปดครับผมเนาะก็สี่พันอ่าสี่สี่อ่าประมาณสี่หมื่นสี่พันสี่หมื่นแปดพันอ่าลูกบาศก์เมตรครับผมนี่เลยความจุของน้ำครับผมนี่เลย เราจะใส่ไข่ไข่ผำเนาะอ่าเป็นอ่า เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมนี่ก็ประมาณสิบโลครับผมเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสิบโลครับผมอ่านี่เลยนี่เลยครับผมอ่านี่คือบ่อเสร็จแล้วครับผมนี่คือบ่อเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะนี่เนาะครับบ่อบ่อนี่เฮ็ดเสร็จแล้วครับนี่เด้ออันบ่อนี่เฮ็ดเสร็จแล้วครับผมนี่อันนี้เรียบร้อยครับผมเนาะแต่อันนี้บ่ได้เลี้ยงอ่าในรูปแบบของเอ่อระบบนี่ครับผมระบบออกซิเจนเนาะอันนี้คือว่าเฮาเลี้ยงตามธรรมชาติแบบว่าบ่อปูนครับผมอันนี้ก็หกคูณสิบครับผมบ่อถัดไปพุ่นก็หกคูณสิบคือกันครับผมอันนั้นก็เรียบร้อยไปแล้วและอีกบ่อสุดท้ายครับผมหกคูณสิบกำลังเสียลงครับผมกำลังที่ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนแปลงครับผมเนาะอ่านี่เลยครับผมเปลี่ยนแปลงให้เป็นอ่าในรูปแบบของอ่าไข่ผำครับผมเนาะในรูปแบบของสาหร่ายไข่ผำครับผมนี่เลย บ่อนี่กำลังที่เปิดน้ำใส่ครับผมนี่เลยอ่าเฮาสิมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจังไดเนาะครับผมเนาะอันนี้ครับผมเนาะในรูปแบบนี้เราที่สองบ่ออีกสองบ่อนี่เฮาสิใส่ในรูปแบบของออกซิเจนครับผมอ่าบ่อสามบ่อนั้นบ่ใส่ออกซิเจนเนาะเฮาสิทำการว่ารูปแบบของขยายตัวของไข่ผำนี่มันสิ อ่ามันสิมีปริมาณเรื่องกันปานใดเนาะครับผมเนาะคันรูปแบบของอ่าบ่มีสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอ่าใดๆเนาะครับผมนี่เลยเขาก็สิไม่ทำการทดสอบครับทดสอบเอาอีหลีเลยครับผมนี่เลยอ่าเอาอีหลีครับผม <laughs> เอาอีหลีครับผมเอาอีหลีนี่เลยในรูปแบบนี้เราเลี้ยงอีหลีครับผมเลี้ยงการค้าการขายพาณิชย์อีหลีครับผมนะเชิงพาณิชย์อีหลีครับผมนี่เลยอ่าไม่มีชีวะเออมีชีวภาพครับผมมีแต่ชีวภาพไม่มีปุ๋ยเคมีครับผมนี่เลยบ่อคูณหกสิบเออบ่อคูณหกอ่าบ่อหกคูณเมตรเออหกเมตรคูณสิบเมตรครับผมนี่เลยอ่าใส่น้ำสูงประมาณ อ่าสี่สิบครับผมสี่สิบเซนติเมตรก็ประมาณนี้เลยครับแปดสิบเซนติเมตรครับผมก็ประมาณสี่ตันกว่านี่แหละครับผมเนาะเอาเอาเอาซ้ำนี้ครับผมเนาะคลิปนี้กับซ้ำนี้แหละครับผมเนาะอ่าครับผมคลิปหน้าพบกันไหมเนาะครับผมก็ฝากช่องไว้ในเด้อครับผมเด้อช่อง เกษตรวิถีชาวบ้านครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านเด้อนี่เลยครับผมเด้อการเตรียมบ่อการเตรียมบ่อเลี้ยงสาหร่ายไข่ผำครับผมคลิปนี้ก็เอ่อซ้ำนี้นะครับผมเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ